ตุ อิเจวังราหุเทโวโสธัมมามิเสหิมานิโน สัมมาตังอนุปาเลตุงอาโรคเยนะสุเข นะจา อิมายังเทวปูชายาอัมหังขมันตุเทวตา เทวาภิราธนัทธายาภาลิสการวาสา เมตตังกโรนตุเทวตา ท่านเชิญรับสักการเครื่องพลี ควรยินดีสองประการเทพบริวารเหล่านั้น จิตจงมั่นปรีดีด้วยพิธีเทพบูชา เชิญเทพยุดาทั้งหมดจงเงือดงดโทษร้ายสิ่งใดๆอย่ามีข้องราคีพานพระแด่ทุกๆท่านนั้น ซึ่งปราสาทเครื่องบริรักษ์พิทักษ์แด่ทุกๆท่านนั้น ให้เปลื้องปราศจากโรคนฤโศกเกษมสุขนฤทุกข์ปราศจากภัย กุศลนันใดยิ่งยงแด่ทุกๆท่านนั้นบำเพ็ญเป็นบุญญาภาคพูนผล จงเปรมกมลรับส่วน มโนสังขัตชโพชันจากเทวสังเวสนังอิมัง สาธุโนสุกระเทโวโสปฏิคันหาตุสาธุกังยังยันจะกุสลังกัมมังสันจิตังโนยถาพลัง ตัดสมิมปิปุญญาภิชัมหิปฏิโก อนุโมทตุ
ก่อนที่ จะได้กล่าวคำสรรเสริญพระราหู ผมจะได้นำ
ลำดับต่อไปจะได้ขอเชิญทุกท่านตั้งจิตตั้งใจน้อมบูชาเทพธิดานพเคราะห์พระศุกร์ สุกรเทวานโมตยัตถุมหาอุสพยายิโน โยโสสุกรมหาเทโวรพัสสารวิภูสิโต สหโสปริวาเรระเหสุสัตชิเต ทีปทูเปจะปุพพานิเทวาภิมานเนอิเม มโนสังขัตชโพชังจากเทวสังเวสนังอิมัง สา ด้วยเทพพยฤทธิเดชานุภาพจงทุกขาบนิรันดร สมดุจพรพร่ำให้ขอจงสะดวกได้ดังประสงค์โสธิ เทิน และลำดับต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านตั้งจิตตั้งใจ